สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ นุกเอาสูตรสมุนไพรธรรมชาติสำหรับคนที่มีปัญหาฟันเหลืองมาฝากกันนะคะ หรือสูตรฟอกฟันขาวถึง2สูตรด้วยกันนะคะ
ค่ะ ขั้นตอนแรกก็ไม่ยากนะคะ เราจะบีบน้ำมะนาวกันก่อนนะคะ ค่ะ เราได้น้ำมะนาวอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชาค่ะ น้ำมะนาวนะคะ 3 ช้อนชา คนให้เข้ากันนะคะ ไอ้ค่ะ ยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์นะคะ ไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ใส่ลงไข่ค่ะ 1 ช้อนชานะคะ ยาสีฟัน หลังจากนั้นค่ะ ให้เอาตรงนี้นะคะ ไปแปรงฟันกันนะคะ ซึ่งนะคะแนะนำนะคะให้ทำนะคะ อาทิตย์ละประมาณ 2 ครั้งนะคะ ทีนี้นะคะหลังเราไปทำมาแล้วนะคะ เราก็มาดูสรรพคุณของแต่ละอย่างที่นำมาใช้ในสูตรนี้กันค่ะ
ค่ะ ตัวแรกที่นำมาใช้ในสูตรนี้เลยนะคะ ก็คือมะนาวนั่นเองค่ะ หลายๆคนนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่ามะนาวนะคะ ช่วยฟอกสีฟันได้นะคะ และไม่ยากเย็นนั่นเองค่ะมะนาวนะคะ ช่วยลดคราบเหลืองที่เกาะตามฟันให้หมดไป ภายในไม่กี่สัปดาห์นะคะ แต่อย่าทำเกินอาทิตย์ละ2ครั้งเป็นอันขาดนะคะ เพราะจากที่จะช่วยฟันขาวกลายเป็นฟันผุแทนนะคะ เนื่องจากกรดมะนาวมันแรงพอสมควรนั่นเองค่ะ ก็จะกัดนะคะในส่วนของเยื่อฟันหมดนะคะ ซึ่งอีกตัวหนึ่งนะคะที่นำมาใช้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดใช้นะคะมะนาวอย่างเดียวเนี่ยจะทำลายเยื่อเคลือบฟันนั่นเองค่ะ และเนื้อฟันนะคะ ซึ่งจะทำให้มีผลในระยะยาวนะคะ ก็คือนะคะอาจจะเสียฟันได้ เราเลยใช้เบกกิ้งโซดาในสูตรนี้กันนะคะ โซดานะคะไม่น่ากลัวอย่างที่เราคิดนะคะ ชื่อทางวิทยาศาสตร์คือโซเดียมไบคาร์บอเนตนะคะ มีฤทธิ์กัดกร่อนอย่างอ่อน ช่วยขจัดคราบต่างๆบนผิวฟันนะคะ ให้ขาว1ระดับนะคะ นอกจากนี้ความเป็นด่างของเบกกิ้งโซดานะคะ ยังคืนสมดุลให้กับช่องปากจากการกินอาหารที่มีส่วนใหญ่ฤทธิ์เป็นกรดนะคะ เพราะกรดนะคะเป็นตัวทำลายเยื่อเคลือบฟันนั่นเองค่ะ เมื่อเราใช้ร่วมกับมะนาวก็ยังช่วยลดความเป็นกรดของมะนาวนะคะ ซึ่งเป็นสารฟอกฟันขาวตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ ซึ่งอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เราใช้ในสูตรนี้เลยก็คือยาสีฟันนะคะ ที่มีแคลเซียมสูงนะคะ แล้วก็มีสารเคลือบฟันนั่นเองค่ะ พูดง่ายๆนะคะ ฟอกขาวแล้วนะคะ ยังเคลือบฟันได้อีกด้วย
นี้นะคะ ไปแปรงฟันกันนะคะ ซึ่งนะคะแนะนำนะคะให้ทำนะคะ อาทิตย์ละประมาณ 2 ครั้งนะคะฟอกสีฟันนะคะ ล้างคราบเหลืองนะคะ ที่เกิดจากชากาแฟนะคะ รวมถึงคราบสกปรกต่างๆนะคะ ได้ดีมากๆเลยนะคะ ประสบปัญหานะคะ ฟันเหลืองอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะ สูตรนี้ฟอกสีฟันได้ดีนะคะ และที่สำคัญฆ่าแบคทีเรียในปากได้ดีมากๆ ช่วยป้องกันเหงือกบวมนะคะ ได้ด้วยค่ะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมนะคะ อย่างแรกคือเบกกิ้งโซดาค่ะ อย่างที่2น้ำเปล่าค่ะ และอย่างที่3นะคะ อันนี้เลยค่ะขมิ้นชันนะคะ อันนี้ขมิ้นชันเป็นแบบเขาเป็นแคปเป็นเม็ดเม็ดมาให้เดี๋ยวเราต้องตำนิดนึงให้มันละเอียดนะคะ เพื่อใส่เข้าไปนะคะบดนิดนึงนะคะ สิ่งแรกต้องทำเลยนะคะ เบกกิ้งโซดาค่ะ1ช้อนชาค่ะ ค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็ใส่ในส่วนของขมิ้นไปนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ น้ำค่ะ1ช้อนชา คนทุกอย่างให้เป็นครีมนะคะ และไปแปรงฟันกันค่ะ โดยนะคะเราจะต้องแปรงนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้นะคะ เหมือนแปรงฟันปกตินี่แหละค่ะ ทิ้งไว้ประมาณนะคะ 5 นาที แล้วกลั้วปากให้สะอาดเลยนะคะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ แค่นี้ก็หมดปัญหา แค่นี้ก็หมดปัญหาเรื่องฟันเหลืองแล้วนะคะ รวมถึงนะคะ เรื่องเหงือกอักเสบด้วยค่ะ
ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ เป็นไงมั่งคะสำหรับ 2 สูตรลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ